กำลังลงจากปายนะครับ เมื่อกี้มีเหตุสะเทือนขวัญ คือเวลามอไซค์ขี่ทางไกลหรือว่ามาแคมปิ้งมา ออกทริปเนี่ย ผมอิจฉามาตลอดเลย ผมแม่งโคตรอยาก ขับรถออกทริปเลย แต่เจอเหตุการณ์เมื่อกี้แล้วคือกูไม่เอาแล้ว <laughs> ใครขี่ก็ขี่ไปกูไม่เอา ขอเป็นคนที่อยู่บนรถดีกว่านะครับ เกือบทับฝรั่งไปนะเมื่อกี้ ตอนนี้น้ำมันเต็มขาอยู่เลย น่าจะเป็น oil cooler มันรั่ว รถมอเตอร์ไซค์เขาล้มนะครับ แล้วก็ ล้มหนักอ่ะ หัวขาดเลย หัวรถขาด เดี๋ยวกำลังโหลดคลิปอยู่นะ จากกล้องหน้ารถเดี๋ยวตัดคลิป แล้วเดี๋ยวย้อนไปดูตรงจุดเกิดเหตุนะครับ อันนี้คือคลิปตอนที่เกิดเหตุนะครับ เหมือนว่าแก๊งเขาเนี่ยจะมี 3 คัน คันแรกเนี่ยแซงนำหน้าไปก่อนนะฮะ แล้วคนที่ล้มเนี่ยคือคันที่ 2 คนที่มาช่วยคือคันที่ 3 เป็นคันสีเหลืองนะฮะ นี่คือคันแรกนะครับ แซงนำไปแล้ว ก็ปลอดภัยด้วยดีนะครับ แล้วก็สังเกตโค้งข้างหน้านะครับ มันจะเป็นโค้งที่เป็นโค้งแล้วลงเนินด้วยนะครับ มันอาจจะ control ยากนะครับ แล้วเหมือนคนที่2เนี่ยเขาตามคนที่ 1 ให้ทันนะเนี่ยโค้งนี้ฮะ พยายามจะตามให้ทัน เสร็จแล้วน่าจะเสียหลัก โบ๊ะนี่โอ้โห อันนี้มันไม่มีเสียงนะนี่จริงๆนี่เบรกเอียดตัวโกงเลย ABS ทำงานแทดๆเลยนะ แล้วก็เหมือนเขาจะเจ็บที่ขาซ้ายนะครับ แล้วหลังรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีกล้อง 360 ด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ เราลากรถไปแล้ว มันเขาจะเจ็บขา อันนี้แก๊งเขา โอ้คนไทยน่ารักมาก มีฝรั่งมีคนไทยจอดช่วยเยอะเลย แกนอนแล้วฟักอยู่อะ เหมือนแกไม่พอใจอย่างมาก คงไม่พอใจตัวเองนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่า รถคว่ำ ผมก็ ขับไปจับสตรอเบอรี่ไปกลัวมันจะหก โอ้ไม่นึกว่า จะมีอุบัติเหตุนะครับ ดีนะไม่ทับ Yes Mister.
Do you have a cigarette?
No have.
No.
เพื่อนเขามาขอบุหรี่ด้วย อารมณ์แบบนี้ยังดูดบุหรี่อีก ไอ้เคียน้ำมันก็รั่ว โอ้ย กูจับผมก่อน ก็ เสียวดีนะ Drive safe นะครับทุกคนที่รถพยาบาลเพิ่งสวนไปนะครับผมถามฝรั่งเพื่อนเขาแล้วที่ออกกลุ่มด้วยกันออกทริปด้วยกันเนี่ยว่าคุณมีเบอร์โทรไหมอะไรเงี้ยเขาเหมือนจะมีเหมือนเขาก็เตรียมพร้อมนะคือเพื่อนเขาออกทริปเขาก็เตรียมพร้อม แล้วก็รถพยาบาลเพิ่งสวนไปนะครับ น่าจะสักไม่เกิน 20 นาทีน่าจะถึงจุดเกิดเหตุ ก็เพื่อนๆที่ออกทริปนะฮะและเพื่อนๆที่ ใช้ถนนร่วมกันขับรถยนต์นะคุณก็ต้อง เว้นระยะห่างหน่อยนะครับคือเวลามอเตอร์ไซค์ล้มเนี่ยเขาจะมีจังหวะไถล แล้วเขาจะชะลอคือถ้าไม่ไถลนะชนไปแล้วนะ ถ้าคนขับรถยนต์นะคุณเว้นระยะนิดหน่อยนะครับแล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็พยายามขี่ให้ห่างรถยนต์นะฮะ จะซ้ายไปเลยหรือว่านำหน้าไปเลยถ้าคุณจะแซงไปให้พ้นเลยนะไม่ต้องมาแซงแล้วแบบอยู่ข้างหน้า ใกล้ๆนะครับอย่างน้อยเว้นไปสัก 20-50 เมตรไปเลยนะ จะ safe กว่านะครับ ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะ